สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน เข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้อยู่กับคุณครูกฤษณาบุญมีทวี ครูมีเนื้อหาและสาระความรู้ที่น่าสนใจ เกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะคะ เรื่องโคลงโลกนิติค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนทราบประวัติความเป็นมาของโคลงโลกนิติ สอง นักเรียนอ่านออกเสียงโคลงโลกนิติได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพ ค่ะ และก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาไทยพวนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองร้อยห้า นะคะ แล้วอย่าลืมเตรียมปากกาสมุดจดบันทึกความรู้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ โคลงโลกนิติ อ่านว่า โคลงโลกนิติ คำนี้นะคะนักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมคุณครูอ่านว่านิดล่ะ ในเมื่อมันเขียนว่านิติ นักเรียนเปรียบเทียบดูนะคะคำว่าชาติคำว่าญาติ ชออาตออินะคะ ก็ชาติ ยอหญิงสระอาตอเต่าสระอิก็อ่านว่าญาติ ฉะนั้นตอเต่าสระอินั้นทำหน้าที่เป็นตัวสะกดค่ะ แต่จริงๆแล้วคำนี้นะคะ สามารถอ่านได้สองอย่างด้วยกัน ความหมายของคำว่าโคลงโลกนิติจึงแปลได้ว่าระเบียบแบบแผนของโลก ดังนั้นเนื้อหาในโคลงนะคะ จึงมุ่งเน้นแสดงให้เห็นความเป็นจริงของโลก สัจธรรมของชีวิต เพื่อให้ผู้อ่านได้รู้เท่าทันความเป็นไปของโลก และเข้าใจถึงความเป็นไปของชีวิต พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างให้ผู้อ่านนั้นดำเนินชีวิตให้ถูกต้องดีงามสืบไปค่ะประวัติความเป็นมาของโคลงโลกนิติ โคลงโลกนิติเป็นสุภาษิตเก่าแก่ที่มีอยู่ในคัมภีร์ของอินเดีย จัดเป็นวรรณคดีคำสอนที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ทราบนามผู้แต่ง แต่คาดว่านักปราชญ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแปลความ และแต่งเป็นคำโคลง รวมเรื่องเรียกว่าโคลงโลกนิติ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่รู้จักกันก็คือวัดโพนะคะเด็กๆ และให้รวบรวมความรู้หลากหลายแขนง มาจารึกไว้บนแผ่นหิน เพื่อให้เป็นพระอารามหลวง สำหรับให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ค่ะ ดังนั้นพระองค์จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชำระโคลงโลกนิติขึ้นมาใหม่ เพราะเป็นวรรณคดีที่เก่าแก่และมีคุณค่า แต่ชำรุด เนื้อหาบางตอนขาดหายไป จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมพระยาเดชาดิศรเป็นผู้ชำระโคลงขึ้นมาใหม่ค่ะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรทรงชำระโคลงโลกนิติสำนวนเก่าได้ถูกต้องตามพระบาลี บางโคลงก็พระนิพนธ์ขึ้นใหม่ ปรากฏต้นฉบับในสมุดไทยจำนวน สี่ร้อยแปด บท แล้วจารึกไว้ที่แผ่นศิลา ประดับศาลาทิศ พระมณฑปสี่หลัง แต่จำนวนโคลงนั้นที่จารึกมีมากกว่านี้ เข้าใจว่าทรงเพิ่มเติมภายหลังเพื่อให้ได้พอดีกับพื้นที่ที่จารึกค่ะ โคลงโลกนิติแต่งด้วยคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพ เรามารู้จักโคลงสี่สุภาพกันนะคะเด็กๆ โคลงสี่สุภาพหนึ่งบทมีสี่บาทค่ะ หนึ่งบาทภาษากรก็คือหนึ่งบรรทัดนะคะ แต่ละบาทจะแยกเป็นสองวรรคค่ะ แบ่งเป็นวรรคหน้าห้าคำ วรรคหลังสองคำ เฉพาะบาทที่สี่หรือบาทสุดท้ายในวรรคสุดท้ายจะมีสี่คำค่ะ นอกจากนี้ในบาทที่หนึ่งและบาทที่สามสามารถมีคำต่อท้ายได้สองคำนะคะ เราเรียกว่าคำสร้อยค่ะ มีการบังคับค่ะ บังคับเอกเจ็ดตำแหน่งและโทสี่ตำแหน่ง เราจะเรียกว่าเอกโทษโทโทษ ดังนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของคำสัมผัสโคลงสี่สุภาพกันนะคะ คำสุดท้ายของวรรคหลังของบาทแรก สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคหน้าของบาทที่สองและบาทที่สาม คำสุดท้ายในวรรคหลังของบาทที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคแรกในบาทที่สี่ค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะคำประพันธ์จากเรื่องลิลิตพระลอนะคะ ซึ่งถือว่าบทนี้เป็นบทต้นแบบในการจดจำฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพกันเลยค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ เรามาดูการสัมผัสคำนะคะ ตามฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบาทที่หนึ่งนะคะ ในวรรคที่สองคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่าใดนะคะคำว่าใด จะโยงไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคแรกของบาทที่สองและสามดังนั้นจะมีคำว่าใด ใคร ไหล นะคะ เป็นการสัมผัสในช่วงแรก ส่วนต่อมานะคะในคำสุดท้ายในบาทที่สองนะคะของวรรคที่สองคือคำว่าล่า จะโยงไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคแรกของบาทที่สี่คือคำว่าอ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการกำหนดการบังคับเอกโทนะคะ เอกเจ็ดตำแหน่งนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ จะมีคำว่าเล่า ย่อม ทั่ว พี่ ตื่น พี่ อย่า ครบเจ็ดตำแหน่งนะคะ ส่วนโทอีกสี่ตำแหน่งนะคะ คือคำว่า อ้าง ล่า อ้า ได้ ครบพอดี ฉะนั้นบทนี้นะคะจะเป็นบทต้นแบบ ถ้าเกิดนักเรียนท่องได้ นักเรียนก็จะรู้จักฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพได้อย่างแม่นยำค่ะ เมื่อเข้าใจฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพกันแล้วนะคะ คุณครูมีบทเด่นของโคลงโลกนิตินะคะ มาฝากเด็กๆค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะ ก่อนอื่นที่จะฝึกอ่านนักเรียนก็ต้องดูศึกษาคำยากนะคะ คำศัพท์ที่ยากในบทร้อยกรองก่อนนะคะ รูปแบบบทร้อยกรองเรารู้แล้วนะคะ ศึกษาจังหวะการอ่านนะคะ แล้วก็ศึกษาวิธีการอ่านค่ะ วิธีการอ่านมีสองวิธีนะคะ คืออ่านแบบเสียงปกติและก็อ่านแบบทำนองเสนาะ ครูจะสาธิตการอ่านออกเสียงแบบปกตินะคะ ส่วนการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะ คุณครูก็มีบทที่อ่านทำนองเสนาะไพเราะไพเราะให้นักเรียนฝึกนะคะ เรามาศึกษาจังหวะในการอ่านนะคะ จังหวะในการอ่านโคลงสี่สุภาพนะคะ ครูจะมีขีดแดงๆเห็นไหมคะ เส้นหนึ่ง ถ้าเส้นหนึ่งก็เว้นนิดเดียว ถ้าสองเส้นก็จะเว้นยาวนิดหนึ่งนะคะ ลองมาอ่านพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ความรู้ดูยิ่งล้ำ สินทรัพย์ คิดค่า ควรเมืองนับ ยิ่งไซ เพราะเหตุจะอยู่กับ กายอาตมานา โจรจะเบียนบ่ได้ เร่งรู้ เรียนเอา สังเกตนะคะในบทนี้นะคะคำยากคือมีไหมคะเด็กๆอ่ะคำว่าสินทรัพย์ก็คือทรัพย์สมบัตินั่นเอง คิดค่าควรเมืองนักก็คือมีค่ามากมายนักนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะคำว่าอาจอาตมา มาจากคำว่าอาตมาค่ะเด็กๆ เป็นคำที่แปลว่าตัวเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำคำว่าเบียนนะคะ หมายถึงการเบียดเบียนหรือว่าลักขโมยนั่นเองค่ะ ความหมายของโคลงบทนี้ก็คือ ความรู้นั้นมีค่ามากมายกว่าสินทรัพย์ใดๆนะคะ เพราะความรู้นั้นจะอยู่กับตัวเรา โจรหรือผู้ร้ายอะไรต่างๆ ก็ไม่สามารถจะมาแย่งชิงไปได้ ดังนั้นเราทุกคนควรจะเร่งเรียนรู้ค่ะ เมื่อทราบความหมายของโคลงโลกนิติบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนลองสรุปข้อคิดสิคะว่าได้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับบทเด่นโคลงโลกนิติที่ครูยกมา ข้อคิดก็คือ ความรู้มีค่านะคะ จะติดตัวเราไปเสมอ และนักเรียนก็สามารถไปปรับใช้ปฏิบัติจริง ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ เพราะนักเรียนเป็นผู้เรียนก็ต้องพยายามศึกษาเล่าเรียน ขยันหมั่นเพียรหาความรู้เพื่อความสำเร็จในการเรียนและในอนาคตของนักเรียนค่ะ และเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ยากและรู้ความหมายของบทร้อยกรองนี้แล้วนะคะ พร้อมทั้งนักเรียนได้ศึกษาวิธีการอ่านนะคะ จังหวะในการอ่านแล้ว คุณครูก็ขอให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ เป็นทำนองเสนาะนะคะ หลักสำคัญเลยค่ะในการอ่านบทร้อยกรองนะคะทำนองเสนาะอ่านออกเสียงชัดเจน ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ แล้วก็มีการทอดเสียงทอดจังหวะเสียงเอื้อนเสียงหลบ น้ำเสียงนุ่มนวลฟังมีค่อยมีดังนะคะ และนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปอ่านกันเลยค่ะ
ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับ ยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับ กายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝึกอ่านแล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนส่วนของเนื้อหากันนะคะ ส่วนตอนนี้เราไปดูภาระงานเพื่อทบทวนบทเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะ ภาระงาน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ หน้า สองร้อยหกถึงสองร้อยเจ็ด กำหนดส่งนะคะวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของคุณครูแล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ